สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านมาย้อนรอยข่าวดังวันน้องหายนะคะ วันน้องหายชาวบ้านรู้กันตอนกี่โมง พี่บอกว่าน้องหายตอนกี่โมงพี่ทำอะไรอยู่ แล้วร่างทรงก็มานะคะหมอผีก็มีค่ะ ฟังกันในคลิปนี้เลยนะคะ หากชื่นชอบก็ฝากกดแชร์กดไลค์คลิปให้นางด้วยนะคะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจค่ะ สวัสดีค่ะ
คุณผู้ชมฮะไปดูเรื่องน้องคนหนึ่งหน่อยนะฮะช่วยตามหาน้องคนนี้หน่อยน้องชมพู่หน้าตาน้องน่ารักด้วยนะฮะเห็นบอกว่าน้องอายุสามขวบเองครับคุณผู้ชมฮะหายออกไปจากบ้านอยู่ที่หมู่สองเนี่ยนะครับในบ้านกกอกนะฮะตำบลกกตูมอำเภอดงหลวงเนี่ยนะฮะโดยเบื้องต้นเนี่ยวันนี้คุณผู้ชมฮะทาง เฟซบุ๊ก นครพนมทันข่าวเขาประชาสัมพันธ์หาตัวน้องลักษณะของน้องเองเนี่ยนะน้องชมพู่หรือน้องอรวรรณนะครับอายุสามขวบครับคุณผู้ชมฮะ โดยน้องผมยาวเหยียดตรง
ผมประมาณนี้นะคะ ส่วนสูง แปดสิบห้า เซนติเมตร ลักษณะหน้ากลมผิวดำแดงที่ข้อมือของน้องผูกฝ้ายสีขาวเอาไว้ แล้วก็จุดเด่นคือสวมสร้อยสแตนเลสค่ะ
นี่วันนี้เราไปที่ที่บ้านน้องนะฮะให้คุณผู้ชมไปดูหน่อยก็แล้วกันเนี่ยนะฮะ อันนี้เป็นความเชื่อเขาอีกเราก็ไม่ว่ากันนะฮะก็คือว่าครอบครัวเนี่ยไปเชิญพระมาทำพิธีเนี่ยนะฮะแล้วการทำพิธีบอกนั่งในป่ายางด้วยนะฮะคือเอางี้เรามองแบบวิทยาศาสตร์มั่งดีกว่านะว่าเด็กเนี่ยหายไปได้ยังไงแล้วทำไมอยู่น้องหายไปทั้งที่แถวนั้นเนี่ยมันเป็นป่าปรากฏว่าวันนี้เนี่ยนะฮะคุณพ่อคุณแม่น้องซึ่งใจคอไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่เนี่ยนะฮะคุณพ่อกับคุณแม่เปิดใจกับเราเนี่ยนะครับว่าเออน้องเนี่ยอยู่กับพี่สาวอะฝ้ายถูกไหมฮะ
น้องหายไปตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด พฤษภานะคะ ตอนเช้า เจ็ดโมงครึ่งเนี่ยคุณพ่อคุณแม่ออกนอกบ้าน แล้วน้องก็อยู่กับลูกสาวคนโตอายุ สิบสาม ตอนนั้นสักประมาณ เก้าโมงลูกคนโตบอกว่าหนูเผลอหลับ
นี่ คุณผู้ชมฮะเผลอหลับได้ไงอีก
พอเผลอหลับตื่นขึ้นมาน้องไม่อยู่บ้านแล้วค่ะ ก็พยายามโทรหาคุณพ่อคุณแม่ แล้วก็เดินออกตามหาแถวบ้าน จนกระทั่ง สิบโมงไม่เจอนะคะ ก็เลยแจ้งชาวบ้านเนี่ยให้ช่วยกันออกตามหาน้อง ตั้งแต่ สิบเอ็ด วันนี้ สิบสาม เข้าวันที่ สาม แล้วยังไม่เจอค่ะ
โอ้ เดี๋ยวก่อนแล้วสามขวบเดินไปไหนฮะคือเราเคยเจอเรื่องหนึ่งที่บอกกี่ขวบนะจำได้ไหมฝ้ายที่แบบเดินไปหลายกิโลมากอะ ซึ่งอันนั้นยังอันนั้นยังงง
อ๋อ น้องสองขวบ น้องสองขวบ
เอออันนั้นยังงงอยู่เลยนะฮะว่าเดินเข้าป่าไปได้ยังไงอันเนี้ยคุณผู้ชมฮะแหมก็ต้องบอกว่าจุดที่พี่สาวเขาเขาคลาดกับน้องเนี่ยก็คือพี่สาวหลับนะฮะ
ค่ะ
แล้วบังเอิญนี้ก็ชาวบ้านอีกแล้วฮะชาวบ้านบอกว่าไปหาพระไปหาร่างทรงพ่อแม่ก็ต้องพึ่งทุกอย่างเนี่ยนะฮะร่างทรงบอกลูกยังไม่ไปไกลจากบ้านเลยลองออกตามหานะฮะก็ไม่พบสามวันตอนนี้เริ่มกังวลแล้วฮะว่าน้องจะไปอยู่ยังไง หายไปนานจนกระทั่งวันพระเนี่ยนะฮะร่างทรงก็มาใหม่บอกน้องโดนเอาตัวไปนะฮะ แล้วร่างทรงบางคนก็บอกว่าน้องยังอยู่คือจะโดนเอาตัวไปบ้างโดนโดนเขาเรียกอะไรนะน้องยังอยู่โดยการที่
น้องถูกขัง
มีเจ้าที่บังเอาไว้
อ่า
นี่พวกร่างทรงทั้งนั้นเลยนะฮะอย่างพระรูปล่าสุดวันนี้ที่มานั่งยานเนี่ยนะฮะภายในสวนยางเห็นบอกว่าน้องเนี่ยนะฮะ
ถูกขัง
ถูก ถูกขังเอ้า นี่ฮะ
ถูกขังไว้ในที่ที่มีประตูปิดอยากจะเจอน้องต้องไปเปิดประตูก่อนเก้าโมงแต่พระบอกว่าขอให้พ่อแม่ทำใจเอาไว้ล่วงหน้าค่ะ
อืม คือเวลาลูกหายก็ทรมานแล้วนะฮะไหนจะมีพวกร่างทรงเข้ามาผสมโรงอีกเนี่ยนะฮะไหนจะเป็นพระบอกให้แม่ทำใจน้องโดนขังแล้วคุณผู้ชมดูดิฮะหัวอกคนในบ้านเชื่อหมดแล้วฮะตอนนี้ เนี่ยให้ทำอะไรทำหมดนะฮะ ใครเจอน้องช่วยแจ้งมาหน่อยแล้วกันนะฮะแล้วเนี่ยตอนที่ไปเจอเนี่ยไหว้เจ้าที่เจ้าทางอีกขอให้เจอน้องสักทีตามที่พระท่านบอกท่านเลยเก้าโมงเช้าวันนี้เขากลัวเขาจะไม่ได้เจอลูกเขาอีกแล้ว
บอกว่าเขาก็จุดธูป
นี่ฮะไหนดูเขาหน่อยสิฮะ
มาเด้อว่าเด้อปลามาเอาแล้วได้อยู่ทางเรือก็เฮอมาได้
ให้หูแจ้งตาใส่ได้ให้มันเห็น อยู่ใส่นอนอยู่ใส่ก็ได้ให้มันมาให้มันเห็นเด้อ
ลองฟังเสียงทางด้านคุณพ่อคุณแม่หน่อยนะฮะ
แม่ก็โทรหาพ่อก็ตกใจก็พากันมาหาแล้วก็ชาวบ้านก็เริ่มเริ่มทยอยมา ทีละสี่ห้าคนจนพอเที่ยงก็ตกประมาณร้อยกว่าคนค่ะ มาช่วยกันตามหาบ้านกกตูมด้วยค่ะบ้านใกล้เคียงคือมาเยอะมากค่ะ คิดว่าคนพาน้องไปนะแม่คิดห้าสิบเกือบหกสิบแล้วค่ะตอนนี้แม่นอนไม่หลับแล้วข้าวยังไม่ได้กินกินข้าวเช้าตั้งแต่วันที่สิบเอ็ดแล้วหลังจากนั้นเรายังไม่ได้กินข้าวกันเลยค่ะที่เป็นพระเป็นร่างทรงเป็นอะไรก็บอกว่าน้องน้องไม่อยู่ไกลจากบ้านแค่แม่หาไม่เจอเจ้าที่บังไว้อะไรประมาณนี้ค่ะตั้งแต่เริ่มบ่ายเมื่อวานค่ะที่ที่มีหมอดูเริ่มพูดแบบนี้น้องอยู่ในรถ หมอดูนะคะที่พูดน่ะน้องอยู่ในรถ แล้วก็น้องถูกอยู่ในที่ที่ขังได้ปิดประตูได้อาจจะเป็นเถียงนาหรืออะไรลักษณะที่เป็นแบบปิดประตูได้
ครับน้องอยู่กับพี่สาววัยสิบสามเอาใจช่วยคุณแม่นะฮะเด็กสามขวบไปได้ยังไงทั้งที่ตรงบ้านเนี่ยคือมันแทบจะไม่มีอะไรเลยนะฮะ
เป็นจุดสุดท้ายที่พี่บอกว่าหันไปเห็นน้องเล่นอยู่ห่างจากจุดที่ตัวเองยืนอยู่คือสิบเมตรแล้วพี่สาวก็ไปนอนพอตื่นขึ้นมาน้องหายไปแล้วค่ะ
แค่นั้นเอง นี่ พี่สาวนอนสิบนาทีเองนะฮะวันนี้เราเจอพี่สาวเนี่ยนะฮะ
ค่ะ
ชื่อว่าน้องแจมน้องแจมบอกหนูนอนสิบนาทีแล้วน้องหนูตื่นขึ้นมาโอ้โหเนี่ยหากันกลางเขาเรียกนะได้มันนะฮะ
มัน
นี่กลางคืนยังหายเลยฮะตอนที่น้องไอซ์สารวัตรเนี่ยนะลงพื้นที่ไป นี่ฮะ ปูพรมค้นหากันทั้งคืน อืมจะใช้คำว่าอะไรพระดันไปไปบอกกับเขาไงว่าถ้าเก้าโมงไม่เจอใช่ไหม ไม่มีโอกาสแล้วคุณผู้ชมดูดิฮะไอ้หัวอกของคนเป็นพ่อเป็นแม่เดินหากันแล้วไม่ไม่รู้ว่าคืนนี้จะหากันยันสว่างเปล่าเพราะกลัวว่าไม่อยากถึงเก้าโมง ดูดิฮะ นี่คือภาพล่าสุดเลยนะฮะ ส่วนพี่สาวบอกว่าหนูหลับสิบนาทีจริงๆลืมตาตื่นน้องหายไปแล้วลองฟังเสียงน้องแจมหน่อยนะฮะพี่สาววัยสิบสาม
ไม่นานประมาณสิบนาทีนี่มั้งหนูตื่นขึ้นมาก็ไม่เจอน้องแล้วก็ไปหา ลืมดูน้องก็เลยมาหาน้องไม่เห็นค่ะ
ก็สะดุ้งตื่น
ค่ะ หาตรงนี้แล้วก็วิ่งขึ้นไปบนนู้นค่ะ ตรงหน้า ตรงสวนมันค่ะ เพราะว่ามันเคยมียายพาน้องไปเล่นตรงนั้น พาน้องไปเสียหญ้า ก็ไปหาป้าอยู่ตรงนู้น ถามป้าว่าเห็นน้องไหม ไม่เจอป้าบอกว่าไม่เห็น ป้าไม่ได้เอามา ป้าก็ช่วยหาแล้วก็มาบอกน้า น้าเจ้าของบ้านนี้แหละ เป็นห่วงคิดถึงน้อง
ปกติเลี้ยงน้อง
เลี้ยงตั้งแต่น้องได้เก้าเดือนค่ะ น้องยัง
คือ มันมีคดีหลายครั้งนะคุณผู้ชมดูภาพที่น้องสารวัตรนักข่าวเรากับญาติๆตามหาเด็กอยู่นะฮะคืนนี้เนี่ยนะฮะ ย้ำนะฮะว่ามันมีหลายคดีถูกไหมฝ้ายก่อนหน้านี้ก็บอกว่าเด็กหาย แล้วอย่างโชคดีหน่อยก็คือเดินไปหลายกิโลแล้วไปโผล่ข้ามจังหวัด บางกรณีไม่ได้หายแต่สุดท้ายเสียชีวิต คือกรณีนี้วันนี้ที่น้องไอซ์ลงไปเนี่ยนะฮะนักข่าวคุณผู้ชมดูสิฮะมันไล่มันสำปะหลังนั้นเลยอ่ะที่เราเดินหาน้องกันอยู่เดินมาไกลจากบ้านก็ไม่เจอน้องแล้วถามว่าเด็กสามขวบจะเดินยังไงฮะเนี่ยเอาอย่างเงี้ย น้องจะไปเล่นกับใครฮะ แล้วประเด็นคือวันนี้หมอรักษาเขาเรียกหมอรักษาคนในพื้นที่เนี่ยนะฮะแต่เป็นหมอผีใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ชื่อว่านายดำรงพจนาฮะนายดำรงเองวันนี้ทำพิธีเนี่ยนะอ๋อนี่ฮะ ญาติเขาก็เครียดนะฮะหมอผีก็มากันเยอะเหลือเกินหมอผีมานั่งทำนายสื่อพลังจิตฮะกับเจ้าป่าเจ้าเขาแล้วก็คุยกับชาวบ้านนี่ฮะนายดำรงหลับตานะฮะไหนๆลองดูดิฮะเนี่ย หลับตาแล้วก็บอกสื่อสารกับสิ่งที่มองไม่เห็น กลายเป็นว่าพวกหมอผีดันไปบอกพ่อกับแม่เขาอีกฮะกลางดึกคืนนี้บอกผีไม่ปล่อยเด็กยังมีชีวิตแต่เด็กอ่อนปวกเปียก ผีกำลังจะต่อรองฮะ แล้วคุณผู้ชมดูครอบครัวทางซ้ายมือนะฮะนั่นคือความหวังของพ่อแม่เขานะฮะ หมอผีได้มาบอกแบบนี้อีก ล่าสุดเห็นบอกว่าญาติก็เลยทำตามหมอผีคืนนี้ฮะตะโกนสื่อสารกับเจ้าป่าเจ้าเขา ขอให้เจ้าป่าเจ้าเขาปล่อยตัวลูกหลานเขากลับมาเอาไหนฟังเสียงหน่อยสิฮะ
ว่าเป็นอยู่บ่ บอกว่าเจ้าเอาคนไปผิดได้จะมาเป็นลูกผู้นี้ได้ลูกข่อยผิดได้เจ้าเอาคนผิดเอาขึ้นมาส่งได้ ไปบอกนั่งพุทธ นั่งพุทธที่หน้าลุงหวยนี่ อืม เราแห้งๆโลดยังบอกคอย
เจ้าเอาลูกไปผิดได้ ลูกน่ะมันลูกข่อยได้ว่ามันลูกเจ้าได้ลูกข่อยเด้อเอามาส่งเด้อ
บ่แม่นลูกแม่นางอันนี้บ่แม่นลูกนางอันนี้เด้
บ่แม่นลูกอีนุชได้วะเนี่ยนี่
เออ
เอาคืนมาส่ง
เออลูกนั่งนุดได้เอามาส่งเด้อ
ลูกข่อยนี่บ่แม่นลูกอีนุชวะเนี่ยนี่
เออลูกข่อยได้บ่แม่นลูกเจ้าได้เจ้าไปผิดเอาลูกไปผิด บ่แม่นเออบ่แม่นลูก
บ่แม่นลูกผู้ซื้อนุชนี่ลูกเจ้านั่น
บ่แม่นลูกนั่งนุด
มันเป็นลูกแม่ใหญ่นี่วะ
ลูกขอให้ลูกนั่งสมควรเด้อ
เออ
ให้เอามาคืนได้เจ้าเอาไปผิดได้ลูกข่อยได้อันนั้น ให้เอาคืนมา มันบ่แม่นลูกนางนุชได้ ลูกนางสมควรลูกพญายซ่านได้เอาขึ้นมา
เด้อจะเอาไปพีชเด้อ
จะเอาไปผิดเด้อจะเอาไปผิดเด้อ
อายเขาบอกเอาลากลูกเขาไปพีชน่ะ
ลูกข่อยเด้อ จะเอาไปผิดเอาขึ้นมาส่งไว้ไว้เนี่ยเด้อ
ให้เอามาส่งมือนี่ล่ะ
เออให้เอามาส่งมือนี่ล่ะ
อืมถามแล้วแล้วเว้าเป็นบ่
นี่ฮะ ร่างทรงก็บอกใหญ่เลยนะฮะให้ตะโกนดังๆตะโกนดังๆมันก็สุดวิสัยแล้วแหละเพราะว่าไม่มีเจ้าหน้าที่ลงไปช่วยนะฮะพวกนี้ก็มาปรากฏตัวกันเต็มไปหมดเลย
บ่แม่นลูกผู้นี้เด้
อ๋อไม่รู้น้องไปไหนจริงๆนะฮะเดี๋ยวจะพยายามตามให้แล้วกันนะฮะและที่ทำให้เขาลำบากใจคือเดินบอกว่าน้องอ่อนปวกเปียกไปหมดแล้วยังไม่พอหมอสื่อสารพลังจิตคนนี้เนี่ยนะฮะบอกว่าสามปีก่อนรถขนมันสำปะหลังของครอบครัวนี้ไปติดหล่มใช่ไหม
แล้วก็ตอนนั้นน่ะมีคนในครอบครัวนี้ไปบนบานศาลกล่าวสิ่งศักดิ์สิทธิ์เอาไว้แล้วไม่ได้แก้บนเจ้าป่าเจ้าเขาก็เลยมาเอาน้องไปตอนนี้
เห็นบอกว่าสภาพน้องชมพู่เป็นยังไงบ้างพวกหมอผีบอกอ๋อโดนใบไม้คลุมหัวเอาไว้สองใบเหรอฮะโดยคนไม่เห็นหรอกเพราะว่าเจ้าป่าเจ้าเขาเอาใบไม้วางไว้บนหัวน้องปวกเปียก แล้วคุณผู้ชมดูครอบครัวเขาดิฮะเขาเชื่อของเขาจริงๆนะฮะ ไม่รู้ทำไงจริงๆอ่ะฟังเสียงไอ้คนนี้หน่อยแล้วกันนะฮะ
บ่ฮู้ได้ว่ามันสิเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือบ่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็บ่กล้ารับรองเด้
กับผีค่ะ
อันนี้สื่อสารกับผีครับ ผีป่าครับ ผู้หญิงผู้หนึ่งผู้ชายผู้หนึ่งแต่ว่าคนผู้หนึ่งเป็นผู้ชายเนี่ยบ่มีหัวที่หิ้วหัวข้างนี้ไว้เขาว่านะคือซุมนี่เพิ่นไปเขาเจ้าไปก่อนเขาเจ้าไปโกนมันแกมันพุ่นนะแต่ก่อนนะมานี่รถเขาเจ้าจมแล้วเขาเจ้าเลยมีผู้ใดผู้หนึ่งว่าบนบานว่าสิเลี้ยงเขา ความหมายนะมานี่เราเอารถนั่นขึ้นมาแล้วแหละก็แล้วเลยเท่าคู่มือนี่นะ
ก็ไปเลี้ยงเขา
มันผ่านมาเป็นปีเลยเด้มานี่พีนะเขามาเรียกเขามาเรียกเอา คือคือผม
วันนี้ที่เราเดินตามนักข่าว